รีวิวเครื่องเล่นเทป ซี ดี แล้วก็วิทยุนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะ ไฟ สองร้อยสิบ โวลต์บ้านเราเป็นยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล CFD S ยี่สิบหก นะครับ ใช้งานเต็มระบบเลย วิทยุถึงคลื่น หนึ่งร้อยแปด เมมคลื่นได้ run คลื่นได้ตามนี้ แล้วก็ run เลขตาม ซี ดี ได้นะครับ ตัวนี้ไฟ สองร้อยสิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟตรงรุ่นแถมให้นะครับ ซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย เลข serial เครื่องยังอยู่นะฮะ ล้างถ่านสะอาดนะครับ ใช้ถ่านเบอร์ดีทั้งหมด หก ก้อนนะ ตัวนี้ไม่ได้ลองให้นะครับ เริ่มต้นเสียบสายไฟด้านหลังนะครับ เป็นเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เครื่องจะมีสี fade บ้างตามกาลเวลาสินค้ามือสองงดดราม่านะครับ แต่เสียงดีมากนะครับ ตัวนี้มี Mega Bass แล้วก็เบสหนักเพราะมันตัวใหญ่นะครับ เสียบสายไฟด้านหลังนะครับกดปุ่ม power นะครับ ฟังก์ชันก็จะมี ซี ดี นะครับ เทป แล้วก็ตรงนี้น่าจะเทปวิทยุนะครับ ซี ดี เทปวิทยุ ตรงนี้ก็จะเป็น play pause พวกระบบ ซี ดี นะฮะ อันนี้ volume ขึ้นลง Mega Bass on off sleep นะฮะ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะฮะ ตั้งปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปุ่มเปิดปิดนะครับ เดี๋ยว test ระบบ ซี ดี ซี ดี รองรับ Audio Disc นะครับ ตัวนี้ไม่ได้รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ สามารถ random ตามเลขได้หรือว่า next revert ได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันตั้งโปรแกรม หรือว่าดูเลข track นะฮะ นี่ฮะดู track ย้อนหลังประมาณนี้นะครับ กด play นะครับ นี่ volume นะฮะ แผ่นก๊อปแผ่นรอยทุกอย่างก็อ่านนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่ารอยเยอะรอยน้อยว่าอ่านช้าแค่ไหนนะครับ สามารถอ่านจากซีดีลงเทปอ่านจากวิทยุลงเทปได้นะหูฟังเซลปกตินะฮะ ตัวนี้เลือกดู track นะครับ ตัวนี้เลือกโปรแกรม Random นะครับ ตั้งโปรแกรมชิด Replace All นะครับ ลอง next track ดูตามเลขนะฮะตัวนี้ หรือว่าจะ next ตามตัวนี้ก็ได้นะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ next revert ขึ้นอยู่กับแผ่นด้วยนะฮะ ว่ารอยเยอะรอยน้อย สามารถอัดลงเทปได้ เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะฮะ ใส่ม้วนเปล่ากด play บวก record นะครับ อัดจากซีดีลงเทป เทปสายพานใหม่นะครับ ก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบทุกอย่างนะฮะ เสียงแน่นมากนะครับ ระบบสเตอริโอซ้ายขวานะครับ ทดสอบคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มาระบบเทป เทปตรงกลางนะฮะ ข้างล่างเป็นวิทยุ ก็ซ้าย ก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลย อันนี้ที่อัดจากซีดีเมื่อกี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะฮะ ฟังระบบเทปนะครับ กอซ้ายนะฮะ กอขวาได้หมดนะครับกดเพลย์
为何你狠下心把我抛弃？明知道不该相信你，
หูหิ้วพวก เสาวิทยุตรงรุ่นหมดนะครับ
就不该对你痴迷，牺牲了我自己。
ต่อไประบบวิทยุนะฮะ วิทยุรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครั้นี้ก็ reverse ตรงนี้นะครับ นะครับกดอีกรอบหนึ่งจะเป็น เอ เอ็ม เอ เอ็ม ก็ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์นะครับ
เสด็จคืนพระองค์
auto detect คลื่นนะเวลาเจอคลื่นจะหยุดเองนะกดอีกรอบจะเป็น
ประธานการอบรม
เอฟ เอ็ม
พระราชปณิธานสืบต่อ
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรา เมมคลื่นก็กดค้างไว้ จะเมม หนึ่งร้อยหกจุดห้า
พระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี
กดเลขแปด ค้างไว้ให้กระพริบ นะครับเนี่ยฮะอันนี้ที่เมมเมื่อกี้
ธิดา ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรม
ปิดเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับขอจบการรีวิวขอบคุณครับ